คลังแสง Ignition Point กลับมาอีกครั้งกับยานพาหนะระดับ Legendary เริ่มต้น 15 CP มาพร้อมกับยานพาหนะสุดเท่อย่างเฮลิคอปเตอร์ระดับ Legendary และมาคู่กับตัวละครสุดเท่ มาในรูปแบบของ
องค์ล้อมรณะเองนะครับผมตู้กงล้อได้กลับมาอีกแล้วนะผม บอกเลยว่าเป็นตู้กงล้อของ ยานพาหนะ Legendary เลยนะทุกคนคือแบบ มาเป็นเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับผม
Helikopter, helikopter.
ก็ของในตู้นะผมจะมีตัวของเฮลิคอปเตอร์เองนะครับผมแล้วก็ตัวละครนี่เลยนะผมโคตรเท่ทุกคนแล้วก็จะเป็นตัวของ wingsuit ระดับ Legendary เลยนะทุกคน wingsuit Legend เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่าเต้นผมนี่ดูท่าเต้น เราจะมีตัวของไม้เบสบอลเองนะครับผมแล้วก็ calling card เองนะครับนี่ แล้วจะมีตัวของ skin หมานั่นเองนะผม skin K9 ใน BR นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของกระเป๋านั่นเองนะผมนี่โอ้โหแล้วก็จะเป็นตัวของ skin ตัวรถใน BR เองนะผมนี่รถป้อมปืนแหละทุกคนแล้วจะมีอย่างสุดท้ายนะผมเป็นตัวของร่มเองนะครับผมก็ผมได้สุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครอยากได้ skin ยานพาหนะ Legendary Helicopter แบบ โคตรเท่ทุกคนดูใครอยากได้สามารถมาสุ่มกันได้นะครับผมคือแบบ แล้วอย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ฮอทุกคน ได้ wingsuit เราก็คุ้มแล้วใช่ปะ wingsuit Legendary เลยนะทุกคนสามารถมาสุ่มกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน CBR4 เองนะผมหรือปืน P90 นั่นแหละทุกคน เป็นปืนที่ SMG ที่ค่อนข้างนิ่ง damage ไม่ค่อย drop ในระยะกลางถึงไกลนะครับผมแล้วก็เป็นปืนที่เจอใน rank สูงๆบ่อยมากเจอในรายการแข่งบ่อยมากนะผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะทุกคน ก็ก่อนที่จะไปดูนะผมได้มีอีกกิจกรรมหนึ่งมาใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมล่ากุญแจแลก item นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ ถ้าเราสุ่มนะทุกคนเห็นไหมจะมี1ช่องกับ6ช่องนะครับผม1ช่องเนี่ยเราจะสุ่มทางด้านขวาได้1ครั้งนะครับผม ส่วน6ช่องเนี่ยคือเราจะเอาไปทั้งแถบเลยนะผมทางด้านขวานะผมถ้าเราได้กุญแจมาเนี่ยทุกคนกุญแจไปทำอะไรกุญแจตัวสีทองตรงนี้นะผมจะเอาไปสุ่มกับตัวของทางของด้านซ้ายอีกทีนึงนะครับผมก็คือเราจะสุ่มทางด้านขวาก่อนแล้วก็พอได้กุญแจปุ๊บไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเราสุ่มแบบ6ช่องเนี่ยทุกคนการันตีได้กุญแจแน่นอนเลยนะครับผม ก็ซีรีส์นี้นะผมจะมาในซีรีส์ของ Red Action เองนะครับผม ก็จะมีตัวของ e w a l Red Action นะผม Man Over Red Action นะครับ Chopper Red Action และ DLQ Red Action นั่นเองนะผมแล้วก็จะมี Karambit Ruby นะครับผมแล้วก็.50 ตัวนี้นะครับผม ใครอยากได้มาสุ่มกันได้นะผมเก็บตัวของซีรีส์ Red Action เองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากเติมเกมแบบโบนัสคุ้มๆนะทุกคนแบบ ไม่ต้องผ่านใครเลยนะครับผมแต่ปลอดภัย 100% นะครับผมก็สามารถเติมผ่านร้านเติมเกม .com ได้เลยนะผมเราเพียงแค่เติมไม่ต้องผ่านใครนะครับผมผ่านเว็บตัวของGarena ได้เลยนะครับผมบอกเลยโบนัสเยอะๆปลอดภัยแน่นอนนะครับผมสามารถไปเติมกันได้นะผมที่เว็บเติมเกม .com ของ Garena นะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้ระดับม่วงนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวของ camo skin gold นั่นเองนะครับผม มาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยนะครับผมชิ้นแรกใช้เป็นตัว OWC Marksman นั่นเองนะครับผมจะเพิ่มความแม่นยำเพิ่มระยะ damage ลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนะครับผมอย่างต่อไปคือตัว YKM Light นั่นเองนะครับผมจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผม อย่างต่อไปนะครับผมคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ อย่างต่อไปนะผมคือตัว grip กลางนะผมนี่ grip หน้านะครับผมใช้เป็นตัว Stepper Grip นะครับผมจะลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับผม อย่างสุดท้ายนะผมเป็น grip ตัวสีขาวตัวนี้นะผมจะลดแรงดีดแนวตั้งนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืนCBR4 นะผมของแต่งปืน CBR4 นะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะทุกคนว่าปืนมันโหดจริงหรือเปล่านะทุกคนก็ไปกัน
มาทุกคนแล้วเข้าในเกมแล้วนะครับผมมันได้เป็นด่านตัวไฟเรนเองนะผมเอาคอนดักกอดเอาเทอร์ไม้ดักไปด้วยมีคนโดนหรือเปล่าเฮ้ยเอ้ยมีโดนอยู่มีโดนอยู่โผล่มาเอาดิตายหนึ่งไปโผล่ไม่เปล่าปุ๊บ ไม่โผล่อ่ะทุกคนเฮ้ยไม่มีคนล่อฮัลโหลเดี๋ยวผมวิ่งหลุดมาซีแล้วนะเนี่ยเจอไปเปล่าฮัลโหลเอ้ยแวบๆเมื่อกี้แวบๆไปไหนแล้วเดี๋ยวนึงตามนี่ยังต้องตามนี่ไงตายหนึ่งไปตายสองไปตายสามไปโอ้โหแม็กเดียวเก็บสามเฮ้ยเวอร์เอาดิตายสี่ไป โคตรโหดเดี๋ยวทุกคนปืนพีก็สูนะคือแบบโอ้โหเวอร์ไปเป้าบางทีอ่ะ มาปุ๊บอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยตัวนึงเอาดิตายไปโอ้โหเอาดิเป้าเอาดิเป้าอยู่ไหนแป๊บนึงนะผมขึ้นมาอยู่ข้างบนก่อนข้างบนก็ไม่มีคนนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวสองตัวสองตัวตายหนึ่งปุ๊บนี่ไงอีกตัวนึงตายสองโอ้โห
คือแบบช็อตหนึ่งต้องได้อย่างน้อย2ตัวทุกคนคือแบบ ปืนโคตรโคตรเวอร์ทุกคนกระสุนก็เยอะ damage ก็แบบไม่ค่อย drop เลยนะทุกคนในระยะกลางไกลอะทุกคน บอกเลยว่าโคตรเอาเนี่ยเอาเฮ้ยตายไปไม่เป้าไม่เป้า ตายเลยโอ้โหโดน assist เฉยยังชอบเลยว่ะทุกคนเกินไม่เป้าฮัลโหลมาผมขึ้นมาบนเหล็กแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนไม่มีคนเลยโอ้โหโดนเพื่อน assist ไหนวะไม่โผล่เลยเหรอวะตรงนี้บ้าบอเอ้ยเนี่ยตายไปหนึ่งไหนวะมาเปล่ามาเปล่าไม่มีโลเกินนี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิเอาไกลขนาดนี้ damage ยังไม่ drop อ่ะทุกคนนี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงไม่ทันทุกคนโดน M3 ยิงเฮ้ย เกินไปเปล่าบางทีอะฮัลโหลโหยังชอบเลยอ่ะทุกคนมาผมเปิดปืนพกมาละอยู่ไหนคนอยู่ไหนกัน ไม่มีไม่โผล่อ่ะทุกคนเขาไม่โผล่อยู่ไหนวะปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดปืนพกมาแล้วจะโล่งอย่างนี้ไม่ได้นะเรียบร้อย ตายไม่ทันได้ใช้โอ้โห เปิดจะเปิดอะไรครับเนี่ยเกินไปเปล่าโอ้โหไม่ทันได้ใช้ทุกคนตายซะละยังชอบเลยตรงนี้ไม่มีตัวว่ะไหนวะคนเนี่ยเอ้ยตายแล้วนี่ว่ะยังชอบมาดิเอาดิเอาดิไม่ทันทุกคน N3 ตัวเดิมเลยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโหมาตัวเดิมเลยว่ะ N3 บ้าบอมาเด้มาเด้อยู่ไหนตัวหนึ่งตายหนึ่งไปโผล่ไม่เป้าโผล่ไม่เป้าอยู่ไหนตอนหนึ่ง reload ก่อน reload ก่อนนี่ไงตายไปโอ้โหเห็นไหมทุกคนอย่างน้อยได้ double kill เอาสิโอ้โหโคตรเอาทุกคนอย่างน้อยต้องได้ double kill แล้วว่าเกินไปเป้านี่เอาดิเอาสิเอาโผล่ไม่เป้าอยู่ไหนวะ ฮัลโหล ไม่มีตัวทุกคนเอ้ยนี่ไงนี่ไงตายไปเกินไปเปล่าโอ้โหโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดดูทุกคนคือแบบปืนมันดีอ่ะโอ้โหดูทุกคนแล้วปืนมันแบบขนาดแบบแต่งให้มันนิ่งอ่ะทุกคนมันยังผิวได้ปืนกระบอกนี้ทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนไม่โผล่ไม่โผล่เอ้ยนี่ไงตายหนึ่งไป ไม่เปล่านี่ไงนี่ไงไม่ทันทุกคนเขาโผล่มุมหัวแล้วเขาเล่นไบสันด้วยทุกคนโอ้โหยังชอบเลยว่าเกินไปอะเป้าเหลือจะเชื่อบ้าบอ ตายแล้วนี่ว่าโอ้โหก็เห็นขาก็นึกว่ายังอยู่อะไรครับเนี่ยเอ้ยบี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 เอาดิตายไป เรียบ smoke คือไม่ใช่ปัญหาเลยทุกคนแบบกระสุน50นัดยิงไปเลยอ่ะยิงให้หมดเลยอ่ะทุกคนดูดูดูโอ้โห smoke มันไม่ใช่ปัญหาผมบอกแล้วนี่โอ้โหเก็บไปกี่ตัวครับเนี่ยเกินไปเปล่า ก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะผมกดสกอร์75-52นะคนได้อยู่ได้อยู่ยังนำพอสมควรอยู่ทุกคนคือแบบ ปืนมันแบบกระสุนเยอะมากเลยนะทุกคนคือแบบกระสุนหมดเมื่อไหร่เขาบอกด้วยก็แล้วกันคือแบบยิงพื้นนะทุกคน ไม่รู้กระสุนจะหมดตอนไหน50นัดละทุกคนนี่ไงเอ้ยไม่โดนเน้นไปหนึ่งปึ๊บมายังไงเดี๋ยวทางนี้มาเอาดิเน้นสองไปอุ้ยหมาโอ้ตกใจหมดยิงหมาก่อน โอ้โหหมามาไงครับเนี่ยไหนไม่เปล่าไม่เปล่านี่ไงโอ้โหเน้นๆไปเดี๋ยวเอา B ก่อนยึด B ก่อนได้แล้วมาเข้าไป C ว่ะทุกคนเข้าไป C แล้วแต่ C มี C มีปึ๊บสองตัวเอาดิเอาดิไปไหน วิ่งไปไหนอ่ะโอ้ยถ้าเขาไม่วิ่งไปผมน่าจะได้ kill นะทุกคนเมื่อกี้โอ้โหเขาวิ่งไปเฉยเลยว่ะผมชอบเลยโอ้โหตรงนี้ไม่มีคนให้ยิงหน่อยเหรอวะ อะไรครับเนี่ยเอ้ยไม่มีคนให้ยิงหน่อยเหรอบ้าบอนี่ไงเอาดิตายหนึ่งปะ ไม่เป้าไม่เป้าเอ้ย C C C เดี๋ยวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะหาไม่เจอนี่ไง <laughs> หาไม่เจอจริงๆมันต้องไปชั้นชีตว่ะทุกคนโอ้โหเอ้ยไกลไกลเอาดิเอาดิ อันหนึ่งผมปล่อยนาปาล์มก่อนอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะอย่าเพิ่งมา บอกว่าอย่าเพิ่งมาตอนนี้ <laughs> โอ้ยกำลังปล่อยนาปาล์มอยู่เดี๋ยวจะเชื่อบ้าบอเกินไปเปล่าฮัลโหลแล้วผมจะเดินไปทางไหนได้บ้างเนี่ยทุกคนโอ้โหดูไม่รู้อันไหนนาปาล์มผมเนี่ยดูดิไม่รู้อันไหนนาปาล์มผมไม่กล้าวิ่งมากเนี่ยจังหวะเนี้ย กลัวแบบไม่ใช่นาปาล์มตัวเองไงเพราะมันมีนาปาล์มสองลำไงทุกคนโอ้โห ไม่รู้จะเดินไปทางไหนโอเคนาปาล์มน่าจะหมดแล้วแหละมาเด้อยู่ไหนM13 ตัวดีตัวเดิมเลย บ้าบอเกินไปเปล่าฮัลโหลโอ้โหยังชอบเลยว่ะทุกคนเฮ้ยแกแม่เปล่าเราอะ M3 อะไหนอยู่ไหนเอ้ยบีเอาดิตั้งโลด้วยตั้งโลด้วยเดี๋ยวป้อมปืนด้วยไม่รอดไม่รอดจริงๆด้วยบ้าบอโอ้โห เหลือจะเชื่อ อะไรครับเนี่ยบึ้มไปดิป้อมปืนเฮ้ยเป็นไงล่ะต้นซามี MP ไม่กลัวหรอก เอาสิเอาสิเอาดิตายไปโอ้โห โผล่ไม่ดิอยู่ไหนอยู่ไหนไม่โผล่ไม่มีตัวอยู่ไหนวะโอ้ยไม่ทันมองไม่เห็น โอ้ย M13 อะไรครับเนี่ย สงสัยเขา แค่อะไรกันเนี่ยยิงอย่างผมอย่างเดียวเลยตายไปสองเป็นไงสองตัวจ่อหน้ายังยิงไม่ตายทุกคนคือแบบมันสุดขนาดไหนโอ้เดี๋ยวยึดบ้านกลับก่อนสักจุดหนึ่งก็ยังดีโอ้โหเกือบไปละเกือบไปแล้วเชียวบางทีไปมาต้นซับเปิดปืนพกมาละเอาดิเอาดิปืนไฟรอดไหมวะรอดไหมโอ้โหยังรอดอยู่ดีนะยังได้ไอ้ perk Quick Fix มาช่วยอยู่ทุกคนโอ้โหไม่นานผมตายไปแล้วเมื่อกี้ มาดิ ไม่โผล่ไม่โผล่เอ้ยทางนี้เหมือนจะมาทางไหนมาทางไหนนี่ไงเน้นๆนี่ไงเน้นๆเอาสิเอ้ยเอาสิโอ้โหขอยืนหน่อยดิเอาแต้มปึ๊บ <laughs> คนอื่นเขาตายมาแล้วผมวิ่งกลับมาเอาแต้มก่อนโอ้ยโคตรทอด <laughs> เก็บไว้ป้าต้านี่ไง โผล่ไหมดิโผล่ไหมดิไม่โผล่ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดสกอร์150-93มันทุกคน คือแบบต้นซ่ามันก็สูดอ่ะทุกคนปืนมันก็เอาอ่ะคือแบบจะเกินไปเป้าบางทีอ่ะทุกคน นี่โอ้โหดูแต่ละช็อตคือแบบ สุดจัดๆนะทุกคนนี่ช็อตนี้ปืนพกช็อตล่าสุดเลยด้วยว่ะ <laughs> ที่ไปยึด เพื่อนตายหมดแล้วเพิ่งไปยึด <laughs> เขาเรียกว่าลาเท <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมก็ได้แต้มได้ทั้งหมด 6,505 ทุกคนบอกเลยว่าโคตรเยอะโคตรสุดโคตรเอาทุกคนนี่ไปบวกเท่าไหร่กันบวกเท่าไหร่กันผมก็บวกไปทั้งหมด37นะทุกคนไป ผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด12 kill นะทุกคนบอกเลยว่าโคตรสุด ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมถามว่าP90เล่นดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วทุกคนสำหรับปืนกระบอกนี้มันดีโดยของมันอยู่แล้วทุกคนปืนมันดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะปืนมันก็นิ่ง damage ระยะไกลก็ดีนะครับผมดีหลายๆอย่างความคล่องตัวก็ดีนะครับผมปืนกระบอกนี้นะทุกคนมือใหม่ก็เล่นได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้ว bye
バットメイドイ。
เฟล
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.